เราจะไปไหนกันดีครับ จะไป Navanakorn กันไหม หรืออยากจะไปเที่ยวนครสวรรค์ ไปสระบุรีก็ได้นะครับ หรือจะไปเที่ยวบ้านน้องเหมียวนะครับ ที่อ่างทองวิเศษกันก็ได้นะฮะ ส่วนด้านหลัง อ่า Navanakorn พระอินทร์ก็มานะครับ โลตัสอยุธยาก็ไปได้นะครับ นวนครพระอินทร์ พระอินทร์นะครับ ประตูน้ำพระอินทร์ หรือจะไป บี ที เอส หมอชิดก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้หลายเส้นทางเลยนะครับ ผ่านมวลัยอลงกรณ์นะครับ ตรงประตูน้ำพระอินทร์นะครับ โอ้ยเหี้ย บี ที เอส หมอชิดนะครับ ขอโทษทีล่วง
มีสามแปดก็ไม่ว่าแล้วตอนนี้
อ๋อเหรอฮะ
ต้อง นะครับ นี่มันหยุดเงียบไป
อ่า วันนี้ก็เป็นช่วงกลางของวันหยุดยาวนะครับ ก็
เงียบ
เอ่อ ลูกค้าค่อนข้างเงียบนะครับ ผู้โดยสารค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็สโลว์ไลฟ์นะครับ ไม่ค่อยรีบนะครับ รถก็ออกจากนวะแล้วนะครับ ถนนค่อนข้างจะโล่งนะครับวันนี้ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ ก็สามารถนั่งรถชมวิวได้นะครับ ค่าโดยสารก็ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาช่วงนี้นะครับ ประมาณ แปดโมงนะครับ รถจะค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงบริเวณยูเทิร์นไป Navanakorn นะครับ แต่วันนี้ก็ยูเทิร์นก็จะเงียบๆนะครับ เพราะว่าคนก็จะหยุดกันเยอะนะครับ
ตลาดไทยป้ายแรกนะ เตรียมตัวนะครับ
บรรยากาศบนรถนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถ Mini Bus นะครับ หรือว่ารถรถเอ่อรถตู้ขนาดใหญ่นะครับ ที่วิ่งวนนะครับ ป้ายที่จอดจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ก็จะจอดป้ายแรกที่ตลาดไทนะครับ อ่าการจอดนี่แล้วแต่แล้วแต่ผู้โดยสารนะครับ ตลาดไทอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับของท่านผู้ชมนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นมอธรรมศาสตร์นะครับ เยื้องไปนิดๆนะครับ มีรถเอ่อรถหนอนนะครับ บริการด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ อ่าจากตลาดไทนะครับ จะมีรถเอ่อรถแอร์นะครับ แล้วก็รถเมล์นะครับ เริ่มมีวิ่งบ้างนะครับ จะเห็นด้านหน้าจะเป็นรถ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ วิ่งไปถึงอนุสาวรีย์เลยนะครับ
ธรรมศาสตร์มีไหมครับ ธรรมศาสตร์ไม่มีนะบางขันมีไหม ไม่มีนะ พัทละมีไหมครับ ครับ พัทละนะ
โอ้โห เราก็จะผ่านมอธรรมศาสตร์ด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ ก็อยู่ติดๆกันนะครับ ซ้ายมือเป็นหมอเสงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบางขันนะครับ สังเกตว่าถนนจะค่อนข้างโล่งนะครับวันนี้
ครับ
ป้ายที่สองจะเป็นพัฒนะนะครับ
ตรวจเมื่อกี้ตรวจการอยู่นวะน่ะโทรบอกพี่ด้วยตอนที่สวนพี่ไปน่ะ พี่ไม่รู้ว่าน้องโทรบอกหรือเปล่า โอเค อ่าโรงพยาบาลพัฒน์นะครับ ขอบคุณครับไม่ต้องรีบนะครับ นะ ขอบคุณครับ
รถแดงข้างหน้าก็จะเป็นรถรังสิตจารุสรณ์นะครับ วิ่งไปถึงสถานีรถไฟรังสิตนะครับ แล้วก็หมู่บ้านสองร้อยปีนะครับ ผ่านเซียงกงรังสิตนะครับ
มอกรุงเทพมีไหมครับมอกรุงเทพมีไหม
ซ้ายมือเป็นเมกาโฮมนะครับแล้วก็วีโฮม
มอกรุงเทพไม่มีนะโรงไก่มีไหม ครับ
ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นมอกรุงเทพนะครับ แอตติจูดนะครับ เลยมานิดนึงก็จะเป็นโรงไก่นะครับ
โรงไก่ครับ
อาจจะเป็นโรงงานทำไก่นะครับ คิดว่า มีอะไร มี มีตรงไหนนะฮะ อ๋อ ฟิวเจอร์ <laughs> ฟังแล้วก็งงว่ามีมีค่ะ
ออฟิวเจอร์ นึกว่าไม่มี
นึกว่ามีตรงไหนอีก
จะพาขึ้นทางด่วนเลยนะเนี่ย
<laughs> คนขับอารมณ์ดีมากเลยครับ
ขึ้นโทเวย์เลยเนี่ย
บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วครับ เพราะว่าป้ายสุดท้ายก็จะเป็นฟิวเจอร์แล้วนะครับ ก็จะจอดไม่กี่ป้ายก็จะถึงแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองประมาณสิบนาทีนะครับ จากนวะนะครับเร็วมากเลยนะครับ
แล้วเราวิ่งขวาเลยคราวนี้
ก็วันนี้เป็นวัน
ดีนะที่ทักไปก่อนนะไม่ทักขึ้นโทเวนะ
นะ <laughs> มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะนะครับ ระหว่างสองข้างทางนะครับ ก็ถ้าไม่มีใครจอดรายทางแล้วนะครับ รถก็จะวิ่งเลนกลางนะครับ ก็จะรวดเร็วนะครับ เอ่อ ขวามือนั้นเป็นบริษัทใหม่หรือเปล่านะหรืออะไร อ๋อ มันคือห้องเย็นแปซิฟิกนะครับ เป็นห้องเย็น ด้านขวาข้างหน้าก็จะเป็นไทยวัสดุนะครับ อ่า ซ้ายมือเป็นโรงกษาปณ์นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการดอนเมืองโทเวนะครับ ซึ่งมีอนาคตมีโครงการจะสร้างไปบางปะอินนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าจะสร้างเมื่อไหร่นะครับ นี่ก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ก็จะเป็นฟิวเจอร์รังสิตนะครับ ด้านซ้ายเป็นโนโวเทลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันได้เช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆท่านนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เป็นจุดที่จะไปต่ออีกหลายๆจุดในกรุงเทพได้นะครับ
ฟิวเจอร์รังสิตนะครับครับผมจอดให้เรียบร้อยก่อนนะ
ไปถึงไหนเมเจอร์หรือเปล่าครับ หรือว่า
เมเจอร์
รถจะไปจอดถึงเมเจอร์รังสิตนะครับ